ลาบอยู่บริษัทพี่น้องจ้าพัก
มา
อาแม่มา
กินตัวคุย
ปลาเฮามาคุยก้อยพี่น้องจ๋าพี่ว้ายแนวมักแนวสอบสาวเดือนก็ ตาดทำยังไง หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนมาหอดไทยแล้วพี่น้องมาโพ <laughs> บ้านหมู่พี่น้องขาพากันมากินอย่างหรืออุ
ลาบ
ซื้อหยังตัวซื้อหยัง
สู
<laughs> แล้วซื้ออูค่ะพี่น้องค่ะ ได้ลาบอันนี้ลาบเนื้อเนาะลาบเนื้ออีแม่อัน
ซุปบักมี่ซุปบักมี่
ซุปบักมี่ทาข่อยพี่น้องจ้าโอ้ย แต่เนี้ยแซ่บๆโอ้ยแม่เบาดังเลยนะลูก <laughs> ลูกสิตื่น
ตื่นมาพ่อแล้วนะ
ลูกสิตื่น <laughs> มีอ้ายพร้อมเดี๋ยวสิทายที่หลังกับพี่น้องค่ะ
เอา
มีอ้ายพร้อม มีส้มตำพี่น้องจ๋าขาดบ่ได้เลยจ้าพี่น้องมาเมืองไทยมันบ่จ้า มันแล้วก็มีปลาเผาค่ะพี่น้องค่ะ ปลานิลเผาค่ะตัวบักใหญ่บักเอฟปลา พี่ขาดบ่ได้เลยต้มแซ่บ <laughs> เพิ่นตื่นเสียงข่อยพี่น้อง
ตายแล้วลูกข่อยหัว
บ่หัวล้อแม่เพิ่น อัน
หัวเด้อ
หมู่ตาสาวเดือนเป็นสาวแตกสวดสวดใหม่ๆพุ่น
แม่เดียนสิเอาอัน
ลง
ลงคลิป
<laughs> มาเฮาวันตำจ่าพี่น้อง
แต่แนวขาดบ่ได้แนวขาดบ่ได้
แจกข้าวจะหน่อยแล้ว แจกข้าวจะหน่อยเนาะน้องเฮา
อืม
ให้สดชื่นพี่น้องจ้า มันน่ามันขาดบ่ได้อีหลีได้จ้ะ เอาเมี่ยงแต่แม่เฮาข้าวเหนียวเฮาบ่ได้สั่งติโอ
เอาข้าวเหนียวเปรี้ยวมา
ในกองเสียให้
เอามา
ไปลูก
ลาลูกป๊าด ลูกข่อย ป๊าดพี่น้องจ๋า ก้อยหัวก้อยขมเนี่ยเนาะอูเนาะ
ก้อยขมก้อยขม
ก้อยขมแซ
ก้อยข่มต้มแซ่บ
บๆพี่น้อง ป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อยมาแซ่บ <laughs> ผู้แซ่บอีหลีเลยเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บจัง
มาละมาละ
แซ่บนะอูเนาะ
แซ่บ เจ้านี่แซ่บอีหลี
ผักนั่นผักเพิ่นก่อน
เอาแนะนำผักเนี่ย มาลงมาละ
พี่น้องจ๋านี่จ้าเมืองไทยเฮาอุดมสมบูรณ์ คุณ <laughs> ผักข่อยพุ่นน่ะพี่น้องสองถาด
เอาใส่กันไว้เอา
ป๊าด ขอบคุณหลายๆแม่ ป๊าดขอบใจหลายๆล่ะลูก
เจียว
เดี๋ยวเขาบ่มีหม่องวะ
เจียวเจียวเจียว
โต๊ะน้อยว่า
เตียงเอาหน่อยบวชแม่
ว่าโต๊ะ
เอาบ้านพี่น้องจ๋า เอาถ่ายรูปคู่กัน
ข่าว
ให้กันตัดออกเอา
ยิ้มยังยิ้มยัง
กูยิ้มจนตาบ่มีแล้ว
โมข่อยมันเขินจักหน่อยเด้พี่น้อง
เอาเทือแรกเทือแรกเทือแรก
เทื่อแรก เสือข่อยก็เลยสิลงซุปแล้วพี่น้องมาบ้านจ้าพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆกับสาวเดือนเอาคุยซุปบักหมี่อีแม่ก่อน นี่แหละจ้าบ้านเฮาบ่คิดว่าอยากเนาะกินเนาะเพื่อนเนาะ คักเด้ เอาอ้ายเอากิน
แซ่บวะ
ป๊าด
แซ่บจะข้าม
ที่มือคนแซ่บอีจ้ะ แม่เรียกกับข้าวแซ่บเลย มาลาพี่น้อง
เบิ่งละต้น
น่าแซ่บ
ต้นน่ะ
ก็แล้วแหน่งามแต่ว่าน้ำผลน้ำโพบักโมบักแตง นะแซ่บของเนาะ แซ่บบ่
ก็นั่นแหละปลูกเองแม่ปลูกเองจ้ะ
เหรอ
ปลูกเอง
โอ้ยปลูกเองพี่น้อง ป้าตุ่มงามแต่
ทางเฮียนกับแม่ย้ำเฮียนนี่
มันห่อนโพดบ่ไปหน้าหนาว
บ่ทางเฮียนไปเบิ่ง
แต่บ่หน้าหนาวสิบ่งามปานนั้น
เต็มอยู่ ตอนนี้ก็เต็มอยู่
ที่ ป้า เพิ่นว่าสาบลาบอยู่ว่าซั่นพี่น้องจ๋าครับ
ทำมา
เอาแม่มา
กินตัวคุยไป
ปลาเฮามา คุยก้อยพี่น้องจ๋าพี่ว้ายแนวมักแนวสอบสาวเดือนจ้ะ ป้าดทำยังไง ลูกชายตื่น จังหัวเราะ
นางเบิ่งแม่กินอย่างเดียวจะแซ่บคักจะแซ่บแน่ลูกว่า
แม่กินเป็นแซ่บป่ะ
ต้มผม
มันขมบ่ลูก คนตังขมบ่
เอากันไง
ไกลไง
ไม่เขาไม่กินอยู่แล้ว
อ๋อ บ่กินเหรอลูก บ่กินดิบมันบ่ นกกินแบบเนาะ อ๋อแซ่บครับแซ่บง่ายเนาะ เดี๋ยวสิพาไปทางคุณเบิ่งเลยเขาบอกเอิ้นเพิ่นแม่
เอามาเด้อมากินข้าวเด้อลูกมาแต่เมียงน้องมายำแม่ ซุปบักมี่ทาพะนะ
ได้กินลาบแล้วเดี๋ยว
โอ้ยคือบอกมีถามแม่เอาแม่เอา
เอาตูดไปมันแนวกินจนว่ามีหม่องตั้งเอา
แม่ เรียกกินไหลอีหลีพี่น้องเต็มโต๊ะอยู่
เอาเพื่อนเดินเพิ่นจ้ามากินข้าว
ละ
แม่กับหัวขวนนะ
ลูกญาติกล้อง
ลูกย่านกล้องไอ้ลบกล้องเลย
เอามาทางพี่ผลทางนั้นอายกล้องจังน้อยพี่น้องจ๋าเอ้ย เอาสดคำยังไงเอากล้องนี้แล้วป่ะเนี่ย บาย มาพี่น้องจ๋า แซ่บเนาะหมู
เป็นลาบแบบบ่
แซ่บค่ะแม่ กินบ่
กินอยู่แต่ว่า บ่มี
ฟ้อนผักป้าที่แม่บอกว่าปลูกเองนะนี่
ข้างบ้าน
แม่
เพิ่นปลูกเองพี่น้องผักแป้นมาป้า นี่แหละบ้านเฮาเนาะอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย
สดลาบ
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 ทำยังไงกันลูกเอา
ทำไงดิลูก
เอาปาก
ได้แม่ได้
เอากระดูก กระดูก เอาแล้วพี่น้อง
แก้วเดียว
หูมันเริ่มเพี้ยนหาเลี้ยงแล้ว ก็จะมันแสบเนาะ เอาเป็นก็เฮ็ดแสบเถอะ
แซ่บต้มก็แซ่บ
เอาท่านนี่สด
บ่มีส่วน
เอาแม่เอา
บอกว่าแม่นเดี๋ยวให้สดน่ะแม่นอยู่นี่
นี่บ่
นี่นี่ในลาบนี่
พี่น้องจ๋าอันนี้ต้มเปื่อยค่ะ ต้มเปื่อย
ต้มแซ่บดี
เออเนาะ ปลา แซ่บเลยจ้ะ สุดยอดเลย ซุปหน่อไม้แม่ก็แซ่บแซ่บโอ้ซุปบักมี่ ก็ได้แก้วเดียวนึงเฮ้ย ลงสาด ไอ้ายไปว่าลงสาดพี่น้อง
สงสาวแล้ว
ลงสาวแล้วค่ะสาวหน้าสาวหลังแล้วค่ะ
เมื่อถึง
หมูข่อยว่าเนี่ย จังหยอดหนังมาเขา ป๊าด นี่แนวข่อยมากบักเขือ
บักเขือกับปลูกเอง
เอาแบบ งามจ้ะ มันปลูกเองแล้วจ้ะ ไม่ใช่กับปลูกเนาะแบบ กินแบบเพียพอเพียงเก็บกินน้ำสวนน้ำหัว บ้านเฮาเนาะ
พัดดอกหอม
ปลูกเองบ่บัด
มันได้เลี้ยวไปเห็นบ่นั่นสูงๆใหญ่ๆกับหอม
ปลูกเองทุกอย่างอีเลยจ้ะพี่น้องมันต้องแซ่บเนาะ
ปลอดสารพิษ
แม่นเนาะแม่นอีหลีอ่ะ แซ่บ เดี๋ยว บังเว้ย ไม่ยังเหรอนะ
กินเลย
แซ่บอีหลีจ้ะก้อยเพิ่นแซ่บอีหลีจ้ะร้านประจำเนาะมันบ่ แล้วซื้อร้านหยัง ได้หยังก่อน
ร้านแม่อาหารตามสั่ง
ร้านแม่อาหารตามสั่ง
แล้วชื่อยังไม่
บ่จักซื้อเหล้าติ
บ่รู้จักคือ รู้จะไปหอดแม่
แม่อย่างเดียว
แม่อย่างเดียวเหมือนเดิม แม่จัดให้รสชาติเก่า
โอ้เนาะ เพิ่นฮู้ว่าเฮากินรสใดเนาะแต่ว่าเราตำแซ่บ มันบ่กินจ้ะ บ่กินจ้ะบ่
มาแล้ว
มันบ่กิน มันบ่มักขมพี่น้อง
บ่
มันไม่ชอบขมขื่นใช่ไหมชีวิต
ชอบขมขื่น อันแนวขมกินได้แนวเดียวคือ
สีแดงๆจังหน่อย <laughs> เนี่ยมันแสบ ขมแสบอมลมอีก
เห็นบ่เบิ่งแม่แล้วให้เต็มจานพูนหมอกรอบ
เออ ได้เยอะจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า100เนี่ย
อันนี้ก็ตักไปแล้วเด้ไหนเนาะ
แม่ม ป๊าดพี่น้องเอ้ย
อืม
อะไรจ้ะ
ไม่เคยอยากกินยังไม่หมูกินนะ
แม่น บัดสิมาอยากกินหยังบัดสิ เมืองบ้านเฮา บ่แต่เราอยู่นะกิน
โอ้ยเผ็ดอันนี้ <laughs> สู้กับ
คันแม่นมีปลาปลูกต้นแบบนี้ก็สิปลูกเอง
แซ่บได้เหรอแม่ เผ็ดแซ่บ
อืม
มันบ่อุ
อืม
ปลูกหยังกินได้ก็ปลูกไปสิ <laughs> หยังกินได้ปลูกเบิด
เออต้นดอกพวงชมพู่เขาทอดกินได้ว่าซั่น
ดอกพวงชมพู่ดอกมันสีหยังวะ
ดอกพวงชมพู่กับดอกชมพู่เมื่อนั้นเขาลงทอดถัดเขาเฮ็ด
เหรอ
ทอดดอกพวงชมพู
เหรอ
กินได้
ใช่เหรอ
เอ้าก็เห็นเขาออกทอดถัด
มาเลยพี่น้องบาทที่นี่ มาเด้อแล้วมาเด้ออีก แบดเบิร์ดมาจ้ะ สวยว่ามันลงแต่บ่ <laughs> บ่
งานมันได้หอมกินปลาแดก
แบบ
เอ้าอันนี้แก้ว
มาพี่น้องจ้ะ
คนเดียวว่าท่านเบิดแก้วอยู่เอาเอาเอา
กินเลย
เกี่ยวหัวเกี่ยวหัว ดาบหัว
เอากินกับแกล้มกัน มาจ้ะทุกบอกมีแม่แล้วเห็ดแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ
เอาเอาขอบคุณ
มันก็พักแป้นไหมพี่น้องพักแป้น นี่ค่ะกระเทียมปลารสชาติคือผักแป้นค่ะ แต่กลิ่นหอมคือกระเทียมค่ะ เขาเรียกกระเทียมปลา
สิได้กินแกงเห็ดหวานเมี่ยงนอก
เอาแม่แกงซัมบ่
บ่
อ๋อ
ถึงว่า เฮ็ดแต่มันชาไปเก็บไปตะมันลูกบาท คะแมนอยู่
แม่ แล้วอ่อนซ้อน
ไก่ คะแมนอยู่ไก่มันจะมันนี่ดิ
โอ้ ย มันแม่เขาก็บ่กินข่อยละย่างเขา
บ้านเฮาตะเก็บไปย่างเดียว
ภูเขาสูงบันไดข่อยก็ปีนแม่
นั่นเดียว
มันไหม จอยได้บาดดินี่ลงน้ำหนักลงเสยเขาจะปลาหาเห็ด
นี่จ้อยแล้วติเนี่ย
บ่จะฉันช่วงน่ะเก็บเห็ดนะ <laughs> หูข่อยว่าข่อยอ้วน
อ้วนอยู่แต่ว่ามันคือจังคนจอยมัน
เขาเป็นอิหยังก่อน
หืม
หน้ามันบ่อัน
ผีทวงผี
เออนกเข้าท่วงตาตา
โอ้น้ำจิ้มก็มีแต่น่ะ
นี่ใส่ติบ่
บ่คุณเบิ่งซื่อๆคือเฮ็ดเป็นแต่แซ่บน้ำจิ้มก็จะ
นี่ อยู่ห่างมาฝาก
อ่ะแม่เจ้ากินข้าวอิ่มแล้วบ่แม่
กินแล้วเผ็ดสิกินขนมปังเขา
เอา
เล็กหน่อยเขาซื้อมาตั้งแต่
เจ้าคือเฮ็ดเผ็ดเจ้าเฮ็ดเพื่อข่อยติเด่น แม่แล้วอ่ะ ไปสู้บักมี่เพื่อข่อยพี่น้องบัดที่นี่เราเฮ็ดเผ็ดโพดไว้หั่นเฮ็ดเพื่อข่อย <laughs> ดีใจหลายข่อยนะ ได้กินฝีมืออัน แม่เฮาแซ่บเด้พี่น้องมาบ้านเนาะ
โอเค
คนอยู่ <laughs> ยกให้กันดูแต่ทางหนึง
มันจะได้พาไปเที่ยว
คนขับรถ
ครับ
คนเก็บศพ
คนเก็บศพ
แซ่บเนาะ
เอาแก้วออก
ใบชะพลูพี่น้องค่ะ แซ่บดีจ้ะ เดี๋ยวค่ำนี้สาวเดือนขอตัวไปกินให้อิ่ม มีเวลาจะเฮ็ดคลิปจังซี่จ้ะ นั่งเว้นสาวเดือนก็ไปเฝ้าพ่อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนกับหมู่ กับอ้ายกับแม่ขอตัวไปกินให้อิ่มเนาะพี่น้องเนาะบ้านจะแนวแซ่บๆพี่น้องจ๋ามาบ้านเฮาจังซี่จ้ะเบิดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย เป็นหอบเป็นกำ <laughs> ทางนั้นค่ะนี่บ่โดนเด้อดิ
กินแล้ว
กูสิกินเด้อ
สัตว์แล้ว
เอาละจ้ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะจ้ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนสาวเดือนเนาะจ้ะเนาะพบกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ